สวัสดีจ้า วันนี้วันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูสิแม่กับพ่อกินอะไรนะ วันนี้มีแม่ครัวพิเศษมา อุ้ยอุ้ย โอ้ยพ่อโอ้ยพ่อความถ้วยยาแล้ว พ่อกินข้าวอิ่มก่อน
คืนยาย คืนยาย
พ่อกินข้าวอิ่มก่อน ความถ้วยยา
ปิดเลยปะ
แม่ก็ <laughs> มีปลาตัวใหญ่อุ้ยปลาทอดตัวใหญ่ โอ้ พี่จิ๋มทำให้พี่จิ๋มทอดปลาให้ โอ้ย เป็นไงคะคุณพี่จิ๋มมีสูตรใหม่เหรอ
<laughs> สูตรใหม่ทอดปลา
<laughs> อ้าว
ทอดปลา
เอ้ยพ่อชูสองนิ้วแล้ว เดี๋ยวนะพ่อให้แม่กิน เอาแม่กินอ้ำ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 โอ้โห ปลาน่ากินจัง <laughs> เอาไปไหนแม่ครัวไปไหนแล้ว แม่ครัวไปไหนแล้ว อ้าวคุณแม่ อุ้ยปลาตัวใหญ่อะ โอ้ยพี่จิ๋มมาทอดปลาให้พ่อกับแม่กินตัวเบ้อเร่อเลยอ้าวหมู โอ้กินอย่างอร่อยเลย <laughs> พ่อจ๋า ปลาอร่อยไหมโอ้ยโอ้ยเต็มน้ำเต็มปาก น้ำหยดน้ำหยดเต็มปากเช็ดปากก่อน <laughs> โอ้โห โอ้ยแม่แม่โอ้
อร่อย
กินปลาอย่างอร่อยเลย
ตะวัน
เอ้ยอ้ำอ้ำอ้ำ พี่จิ๋มมีสูตรทอดปลาเหรอ
รูปปลา
เอาใช้ใบตอง ใช้ใบตองวางลงไปก่อนแล้วก็เอาปลาวางบนใบตองจ้า
เออ เหรออ่าจ้าเออนี่คือสูตรการทอดปลา
<laughs>
อุ้ยเอ้ยแม่กินอย่างอร่อยอ้าวโอ้
สุโขทัยพิจิตร
กินข้าวหมดถ้วยเลยโอ้
สุโขทัยพิจิตรปลาเยอะ
ดูดูดูกินข้าวหมดถ้วยเลย
เลี้ยงปลาไทยเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาเยอะมีบ่อปลาเยอะ
เป็นเมืองเกษตร
จ้า
อ่าปลามาจากสุโขทัย
<laughs>
พิจิตร
อืมอุ้ยแม่กินอย่างอร่อยหมดถ้วยเลยดู <laughs> พ่อกินอิ่มไปก่อนแล้วนะแม่นะ พ่อกิน เอาไม่พูดเลยเหรอจ๊ะ
อิ่มอิ่มอร่อย
อร่อยไหม เอออร่อยปลานุ่มปลานุ่มเคี้ยวสบาย
อร่อย
<laughs> นี่มีต้มซุปของหม่อนด้วยดู ต้มซุปเหลือน้องหนึ่ง
ศาสนา
นี่ผัดขนุนพี่จิ๋มเอามา เอามาจากนู่น
อุตรดิตถ์
<laughs> เอามาจาก อุตรดิตถ์ <laughs> มีไข่ตุ๋น เออ
อิ่มแล้ว
แม่ไปล้างมือแล้วแม่ไปล้างมือแล้ว <laughs> อิ่มแล้วแม่อิ่มแล้วไปล้างมือแล้ว อ้าวพ่อเลยเอิกเลยว้าย <laughs> เฮ้ยเลยเสียงดังเลย พ่อชูสองนิ้วหน่อยค่ะเอ้ยปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปเงยหน้ามอง หล่อจังเลย <laughs> ดูดู
เอกนางเอก